ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อันนี้ stream อยู่ใช่ไหม ใช่ เดี๋ยวเราจะมาเล่น Blox Fruits เล่นกับท่านผู้ชมกัน เดี๋ยวขอเช็คก่อนนะว่าผลอะไรขาย ผลอะไรวะ ผลบาเรีย ผลการาวิตี้ขาย เฮ้ย ซื้อไหม ไม่อะ ผมไม่อยากซื้อ แต่ผมเนี่ย เอ้า อะไรวะ ทุกคน ผมมีรหัสหนึ่งเว้ย ไม่รู้ว่ามีคนจะเอาหรือเปล่านะ ผม ผมจะแจกแล้วกันนะ เดี๋ยวคนที่ คนที่ไม่ดูคลิปนี้ก็ ก็เป็น น่าจะดูเป็นแบบวิดีโอนะ อืม ก็ดูคลิปนี้ดีกว่านะ ดูผม stream ดีกว่านะ บางคนอ่ะเข้ามาแล้วก็เห็นที่จริงผม stream เสร็จแล้วแต่เพิ่งเข้าอ่ะ อันนี้มี bug ในโรงงาน วิธีตีโรงงานแบบแบบแบบ bug นะ bug นี้ใช้ได้นะ ตอนนั้นแต่ จี เอ็ม แก้แล้ว ตอนนั้นผมลองเข้ามา นี่ก็ปึ๊บ นี่ไง นี่เป็นไง เดี๋ยวเราจะมาแบบเป็นอย่างนี้นะ พอเสร็จแล้ว แบบ นี่ เฮ้ย ดู เดี๋ยวเดี๋ยว จะออกก่อน เข้ามาทำไมวะ เออ ได้แล้ว ไว้ ปึ๊บ นี่ อุ๊ย เสียงรบกวนขออภัย เดี๋ยวเราจะมาฟาร์มกับท่านผู้ชม อืม ฟาร์มเล่นดีกว่านะ เอาบัก เออ อะไรอะไรเอาแหลกแหลก เอาแหลก โทรศัพท์ก็เป็นอย่างนี้แหละ เดี๋ยวรับ quest ดีครับ สวัสดี สวัสดีคนที่ทักทาย มีคนดูแล้วเนี่ย สวัสดีครับ เดี๋ยวคนที่ดูผมจะดูจบหรือเปล่ามันน่าเบื่อนะ ไม่เป็นไร ไม่ดูก็ไม่เป็นไร ผมไม่ด่านะ ผมจะฟาร์มคาราเต้แม็กเนียมนี่แหละ The Farm อะไรเนี่ย พักกระรูรู้จักเหรออืมรู้จักรู้จักรู้จัก เดี๋ยวผมจะฟาร์ม ผมฟาร์มเรื่อยๆเลย มันน่าเบื่อนะ โอ้ย มันน่าเบื่อนะการฟาร์ม กรวิทย์เหรอ อะไร กรวิทย์ กรวิทย์เหรอ น่าจะเป็นคนรู้จัก เขานี่แหละ ฟาร์มไป ผมจะฟาร์มฮาคิเกาะด้วยนะอ๋อเดี๋ยวฉัน ดูดิฮาคิเพราะผมยังไม่เต็มตัวโอ้อายเขาเป็นอีเวลแต่ฮาคิเกาะไม่เต็มตัว ผมไม่ค่อยชอบฟาร์มฮาคิโอ้โห โทรศัพท์ก็แหลกหน้าเวลา stream เนี่ย stream ทีไรแหลกทุกที เดี๋ยวที่จริงเป้าหมายผมผมจะซื้อผลพระนะ แต่เมื่อไรจะขายอ่ะ ผลพระมันฟาร์มดี นี่ดิ เอา เอาบินบินเออหยุดดิเฮ้ยอะไรวะ อัพค่าเด็กก่อน เอาเป็น เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบละ ปึ๊บ ทุกคนช่วยคอมเมนต์นะ เดี๋ยวคนที่ดูนี่มีใครเล่นโร Roblox บ้าง มีคนมีคนเคยเล่นแบบนี้นะ มีคนเคยเล่นไหมแบบนี้ เคยเล่นเปล่า คอมเมนต์มาดิเคยเล่นเปล่า อันนี้เนี่ย แต่ถ้าไม่เล่นคุณก็พลาดแล้วนะ เพราะนี่มัน เกมแมตช์นี้ก็สนุกนะ การดูผมกี่คนเนี่ย อืม โอ้ ระวัง เอ้า มาล่าค่าหัวก็ไม่บอก กลับมายุ่งกับผม เอื้อ เอื้อ โอ้โห ผมจะฟาร์มเวล คุณรู้อยู่แล้วว่าผมไกล ผมเวลไม่ควร แล้วผมเป็นสายฟรีไม่ใช่สายเติม สายเติมมันดีตรงไหนเสียเงิน ผมไม่เติมหรอกนะ ไร้สาระ เอาที่จริงผมก็อยากเติมนะแต่ทุกมันนี่วอลเล็ตผมสมัครไม่ได้อะผมอยากซื้อ Robux ดูมัน แม่เลเวลไปไปฟาร์มที่อื่นดีกว่าเอาไหมเนี่ย เนี่ย กูฟาร์มให้กูตีให้กูตีเธอขอร้อง เป็นใครกันแน่ ไอ้ดาบอยู่ ออกไปดิเกะกะ กูก็จะฟาร์มนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเซิร์ฟแม่งเลย ไม่อยากเปลี่ยนเซิร์ฟอะ เปลี่ยนเซิร์ฟแล้วมันจะแบบว่า ต้องต้องรอนานอะอืม เน็ตช้าหรือว่าขับแหลกเลย stream ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ อืม ไม่จะลัด ดูมันลัดอีเหี้ย จะเอาเหรอ แม่งดูมันรบกวน อืมหลุด จะ stream อะไรก็ของกูเนี้ย หลุดอะ stream ได้ไหม stream ต่อไม่ได้หรอก ก็รู้วิทย์ ก็ ผมสตรีมอะไรเล่นเนี่ย แจกรหัสแล้วกัน หลากัน เดี๋ยวมีคนดูไหม ผมจะแจกรหัสนะคนมาช้าไม่รู้นะไม่ได้นะ รหัสนะเนี่ยเอาเปล่า ผมไม่แจกหรอกรหัสหลัก เดี๋ยวผมจะแจกรหัสดีกว่า อืม ฟาร์มไม่ได้ก็แจกนี่แหละ รหัสแรกเนี่ยผมจะแจก คุณดูไว้ให้ดี นี่รหัสแรก รหัสนี้ เป็นรหัสที่แบบไม่มีใครเข้าอีกนะเป็นแบบไม่มีการรบกวน เดี๋ยวผมจะไม่เข้าให้ดูนะ อธิบายด้านนอกเลยดีกว่า รหัสนี้ อยู่เป็นเป็นเผ่ามิงนะ รหัสนี้แหละ ปึ๊บ อย่าไม่ให้ดูรหัสนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะปะจุ๊บปะจุ๊บ ปะจุ๊บ stop ทันไหมหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามอืม stop ทันเปล่า อืม เดี๋ยวรหัสนี้แบ่งกันเล่นนะ บางทีเวลาเข้ามันเวลาเราเข้ามันก็เด้งเด้งไปเด้งมาเพราะว่ามีคนเข้าเดี๋ยวหนึ่งสองสามสี่ห้า สี่ห้าหกเจ็ดแปดนี่ บอกถูก เดี๋ยวนะเดี๋ยว ถูกแล้วนี่ เออใช่ แจกรหัสใจดีนะ อ้าวผมแจกรหัสนี้ละกัน ถือว่ารหัสนี้แบบไม่โหดนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีรหัสเล่นก็เอาไปเลยนะ ก็แบบคนที่จะมาเล่นนะเออรหัสนี้ก็ถือได้หนึ่งสอง แปดลูกเต๋า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ย นี่ไง ถูก รหัสนี้ก็ โอ้เมื่อกี้กระตุกขอโทษที ประมาณนี้ ประมาณนี้ จะมีคนเอาไหมเนี่ย รหัสก็ประมาณนี้ ขอรับหน้าฟรีก่อน นี่ นี่นี่แหละไซตามะ ผู้เบิกบาน เราจะมาแต่งตัวเป็นไซตามะ ผมไม่รู้ว่ามีคนจะเอาไหมรหัสนี้ จะมาเข้าให้ดู อ่ะรหัส นี่ P A Z นี่ Q A Z W S X E D C จุดหนึ่งสองสามสี่ห้า นะก็ประมาณนี้ ผมก็ขอจบสตรีมเพียงเท่านี้ ก็มีคนดูดีเหมือนกัน กดหัวใจให้ทุกคนเลยที่คอมเมนต์อ่ะเดี๋ยวแม่งอะไรวะเนี่ยโอ้โหดูกล้อง กล้องปรับขนาดใหญ่ โอ้โหอ่าก็จบสตรีมเพียงเท่านี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ ก็กดติดตามก็บ๊ายบาย